ผมคิดว่าโอกาสลดค่อนข้างค่อนข้างเยอะกว่านะครับ แต่โอกาสในการจะคงดอกเบี้ยก็มี เสียงตอนนี้ในตลาดเอ่อเป็นลดดอกเบี้ยเยอะกว่านะครับ according to Bloomberg consensus นักเศรษฐศาสตร์หลายๆคนมองว่าอาจจะเป็นการลดมากกว่า แต่ก็จะมีส่วนหนึ่งฮะ บางท่านก็จะบอกว่าจริงๆ อาจจะไม่ลดก็ได้และเป็นเสียงแตก เพราะนั้นเนี่ย แบบนี้เนี่ยผมชอบชอบเพราะอะไรฮะ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นอะไรที่มันไปทางหนึ่งซะทีเดียว เพราะนั้นถ้าเป็นแบบนี้ปุ๊บ และลดจริงหุ้นจะขึ้นได้ได้ค่อนข้างดีครับ เพราะนั้นที่เราเคยคุยกันไป ผมคิดว่าถ้าเสียงของนักเศรษฐศาสตร์ในตลาด อาจจะมีบางคนบอก อาจจะเป็นคงก็ได้ อย่างเงี้ยผมชอบ เพราะว่าถ้าลดจริงเนี่ย หุ้นจะขึ้นเยอะครับ
ค่ะ คือตลาดก็จะถือว่าเป็น positive surprise ถูกไหมคะ ยังไม่ได้ price in หรือว่ายังไม่ได้เป็นไปในคาดการณ์ของตลาดมากนักที่ผ่านมา
ถูกต้อง ถูกต้องฮะอาจจะเป็น positive surprise เพราะมีส่วนหนึ่งที่คิดว่าอาจจะเป็นการคงนะครับ
ค่ะ ทีนี้คือในแง่ของการ ลดดอกเบี้ยในรอบนี้นะคะ มีบางสำนักในต่างประเทศนะคะมองว่าอาจจะถึงขั้น jumbo cut หรือว่าเป็นการลดดอกเบี้ยในอัตราที่มากกว่า ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ คุณกรรณ์มองว่าเป็นไปได้หรือเปล่าคะ
อันนั้นก็อย่างที่บอกฮะเอ่อความเป็นไปได้อาจจะน้อยลงมา แต่อย่างที่บอกครับ เราจะต่างกับเฟด คือถ้าทำอย่างนั้นเนี่ย หุ้นจะบวกแรง เพราะเพราะของเราเนี่ยเป็นประเทศ เอ่อในการบริหารที่ผ่านมาช่วง อ่านับเป็น สามถึงห้า ปีแล้วกันฮะแล้วดูไม่ต้องดูอะไรเยอะ เราดูแค่สภาพเศรษฐกิจและตลาดหุ้นของไทยกับอเมริกา มันแสดงให้เห็นว่าเราเราเรายอมรับแล้วว่าเราพลาด แล้วเราพยายามจะเร่งเร่งทำให้มันถูกต้อง แต่ของเฟดเนี่ย ถ้าเฟดทำอย่างนั้นน่ะไม่ได้ แต่ของไทยผมคิดว่าถ้าทำอย่างนั้นปุ๊บ หุ้นจะตอบรับในเชิงบวกมาก แต่โอกาสเกิดค่อนข้างน้อยครับ ค่อนข้างน้อย เพราะว่า มันก็จะมีเรื่องของ policy space อะไรต่างๆ ก็ว่ากันไป
การลดดอกเบี้ยถ้าเกิดขึ้นในรอบนี้นะคะ คุณกรรณ์คะจะมีผลกับตลาดจะมีผลกับกลุ่มธุรกิจที่อยู่ในตลาดหุ้นยังไงบ้างคะจะได้กับใครนะคะ หรือว่าจะมีผลกระทบเชิงลบกับหุ้นกลุ่มไหนคะ
ถ้าเป็นการลดแบบมีเซอร์ไพรส์หรือว่ามีเสียงแตกแบบนี้เนี่ย แบงก์จะลงค่อนข้างแรงครับ แต่อย่างไรก็ดีเราคิดว่าคงจะเป็นลงณวันที่มี การประชุม นะครับ และอาจจะมีแรงซื้อคืนได้ เพราะว่ายิวของแบงก์ก็สูง ส่วนตัวที่ได้ประโยชน์ชัดเจนก็คือ Finance นะครับ Finance อสังหาเนี่ยจะขึ้นแรง แต่อย่างไรก็ดีฮะ ช่วงนี้ สองกลุ่มนี้เนี่ยต้องระวังเป็นพิเศษ เพราะว่าคนที่ได้ประโยชน์จากเอ่อเรื่องของดอกเบี้ยลงเนี่ย มันก็จะมีแรงเก็งกำไรขึ้นมาจาก positive surprise ตรงนี้ แต่ตอนนี้น้ำในเขื่อน มันมันก็ขึ้นมาค่อนข้างเยอะ ผมเช็คตัวเลขเมื่อเช้าเนี่ย มันมันมีความน่ากังวลอยู่ครับ ว่าจะเกิดน้ำท่วมได้ในปีนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิด กลุ่ม real sector ที่เป็น ฐานราก Finance อสังหาจะกระทบแน่นอนฮะกับกับเรื่องเรื่องน้ำท่วมตรงนี้ เพราะนั้นทุกอย่างเป็นเป็นเป็นเพียง trading เป็นเพียง trading นะครับ ถ้าเป็นเอา safe safe เลย เราชอบ เค ที ซี อันเนี้ยเป็นบัตรเครดิต อาจจะ safe กว่าหน่อยเมื่อเทียบกับ Finance ตัวอื่นๆนะครับ อสังหาอาจจะชอบเป็นเอ่อ เอ พี นะครับ ส่วนแบงค์ถ้าลงมาถ้าจะซื้อคืน เอส ซี บี เค ที บี ครับ
ค่ะ นี่คือจากธีมเรื่องของดอกเบี้ยนะคะในรอบนี้นะคะ แล้วโอกาสในการที่จะเป็นไซเคิลดอกเบี้ยขาลงต่อเนื่องของแบงก์ชาติบ้านเราเนี่ยคุณกรรณ์มองว่าเป็นไปได้ไหมคะ คือที่ผ่านมาการลดดอกเบี้ยเกิดขึ้นก็จริงนะคะ ต่อเนื่องลดมา ศูนย์จุดเจ็ดห้า แล้วนะคะ แต่ว่าแบงก์ชาติก็พยายามยืนยันเสมอว่าไม่ใช่ไซเคิลหรือว่าวงจรของดอกเบี้ยขาลง ก็เป็นการลดเพื่อที่จะรับมือกับสถานการณ์ เป็นการลดเพื่อความเหมาะสมกับสภาพแวดล้อมของเศรษฐกิจในตอนนั้นค่ะคุณกรรณ์ค่ะ
ผมว่าเอ่อเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับ และเขาก็เป็นเอ่อการสื่อสารอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเขาก็จะสื่อสารเสมอว่านี่ไม่ใช่การเริ่มต้นของ easing cycle แต่ทุกคนก็รู้ครับว่ามันมันก็ต้องลดอะเฟดก็ลดถูกไหมแล้วบาทก็แข็งมาก ถ้าคุณยังดื้อไม่ ถ้าคุณยังดื้อไม่ลดเนี่ย บาทก็จะยิ่งมีปัญหา คุณก็จะมีปัญหาซ้ำสอง เศรษฐกิจก็จะยิ่งยิ่งยิ่งมีปัญหา แต่ในแง่การสื่อสารมันก็ชัดเจนครับว่าเขาจะบอกว่าอาจจะไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้เป็นเข้าสู่ไซเคิลการลดดอกเบี้ย เขาอาจจะเปลี่ยนคำพูดมาก็ได้นะครับ เพราะว่าต้องยอมรับว่าแบงก์ชาติเราเนี่ย อันนี้ผมเรียนตามตรง เพราะว่าไทม์ที่เอ่อผมผมมีการติดตามกนง.มาในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย เวลาเขาจะเปลี่ยนจากโทนเป็นคงหรือลด หรือจากลดเป็นไม่ลด อ่า ในการประชุมต่างๆ เนี่ย การสื่อสารเขาอาจจะทำได้ดีไม่เท่าเฟด เพราะของเฟดเนี่ยก็ทำได้ค่อนข้าง smooth และมีมีมีรอยเชื่อม มี transition อย่างเช่นตอนเฟดจะก่อนจะลดเขาก็จะมีว่า the time has come เขามีการบอกคำนี้ออกมา อ่า พอลดปุ๊บเขาก็บอกว่าเนี่ย อ่า มาถึงเวลาแล้วตลาดแรงงานได้รับผลกระทบ แต่ของเราเนี่ย คือมีมีทั้งปรับ จี ดี พี ขึ้นลงบ้าง มีการลด มีการชักเข้าชักออกบ้าง อันนี้ผมคิดว่าอาจจะยังไม่ไม่ได้ดีเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นผมให้น้ำหนักน้อยครับ
ค่ะ ส่วนโอกาสในการจะลดต่อเนื่องในธันวาคมด้วยในปีหน้าด้วยนะคะ คุณกรรณ์แล้วก็ทาง ซี จี เอส นี่มองยังไงคะ
มีโอกาสครับ มีโอกาสว่าจะลดทั้งเดือนตุลาและเดือนธันวา ยิ่งถ้าน้ำท่วมเนี่ย ผมคิดว่าก็ลดไปเลยฮะ ไตรมาสนี้ ศูนย์จุดห้า ให้เหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถ้วนไปเลย
ค่ะ
ไม่พอก็ไปถึง ศูนย์จุดห้า ก็ได้ เพราะโควิดเราก็ไปถึง ศูนย์จุดห้า
อืม
แล้วตอนนี้บาทก็ไม่ได้อ่อนซะหน่อย ประเด็นเงินไหลเข้าบาท ถ้าเราจะแก้กันจริงๆ ก็ทำให้ดอกเบี้ยมันต่ำๆ เพราะว่าเงินมันจากไหนไม่รู้ เป็นเงินไร้ที่มา เป็น error ที่เข้ามาบาทเยอะขนาดนี้ ถ้าเราดอกเบี้ยเหลือ ศูนย์จุดห้า มันก็อาจจะช่วยก็ได้ เพราะฉะนั้นในความเห็นของเรา เราคิดว่า ลดเถอะครับ ไม่ได้มี ไม่ คือผมเข้าใจนะ ในแง่ของนักเศรษฐศาสตร์ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ที่เขาจะต้องมี มีการ balance การเติบโต เงินเฟ้อ แล้วก็ stability หรือว่าการเคลื่อนไหวทางการเงิน แต่ถ้าพูดกันตรงๆในอนาคต หนึ่งถึงสาม เดือน เอา เอาแค่ถึงสิ้นปีอะฮะ สามอันนี้มันต้องบอกว่าต้องลดอยู่แล้ว เงินเฟ้อเดี๋ยววันนี้ก็มีรายงานนะครับ ซึ่งผมคิดว่าค่อนข้างชัวร์ ติดลบเป็นเดือนที่หกติดต่อกัน ส่วนทางค่าครองชีพที่ค่าครองชีพกับเงินเฟ้อของเราเนี่ยมัน มันไม่เหมือนกันเลย เศรษฐกิจเราก็เลยไม่ดี ถูกไหมฮะ ไม่ดีมานานแล้ว เอ่อเรื่องของเสถียรภาพ
ค่ะ
บาทก็แข็งเหลือเกิน ทั้งที่เงินเฟ้อก็ติดลบ เศรษฐกิจก็ไม่ดี มันเพราะอะไร มันเพราะมีเงินไร้ที่มา เพราะฉะนั้นถ้าเรามองสาม สามเรื่องนี้ แล้วจะมีน้ำท่วมเข้ามาอีกเนี่ย มันต้องลดติดต่อกันเหลือ ศูนย์จุดห้า หรือ jumbo cut จริงๆก็ ก็ทำได้ แต่ผมเข้าใจครับว่าอาจจะ อาจจะทำอย่างนั้นไม่ได้ซะทีเดียว เพราะฉะนั้นผมคิดว่าค่อยๆลดเป็นค่อย ค่อยเป็นค่อยไป ค่อยๆลด อาจจะเป็นทางที่ เหมาะสมที่สุด นะครับ เพราะฉะนั้นเรามองลด ตุลาและลดธันวา แม้ว่าตลาดบางท่านอาจจะมองว่าอาจจะต้องมีการพักไหม อาจจะต้องมีการรอไหม เพราะว่าลดแรงไปเดี๋ยวมันจะเกิดอะไรที่ผันผวนหรือเปล่า เพราะเขาก็ต้องเวทเรื่องชัตดาวน์อะไรด้วยว่าทำให้ตลาดการเงินไม่ผันผวน เพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้า ถ้า ยี่สิบห้า basis point แล้วสื่อสารดีๆ มันทำได้ครับ
ค่ะ นี่คือฝั่งกนง.นะคะ แต่ว่าเดือนตุลาคมนี้จะมีประชุมเฟดด้วยเหมือนกันนะคะ คุณกรรณ์คาดการณ์ทิศทางดอกเบี้ยเฟดยังไงคะ รอบนี้ก็จะเห็นการลดอีกหนึ่งครั้ง หรือว่าจะเห็นการคงอัตราดอกเบี้ยไว้ก่อนค่ะ
อืม อันนี้ อันนี้พูดยาก แต่ผมรู้ส่วนตัวนะครับ ผมคิดว่าก็น่าจะเป็นการลด แต่ถ้าเขาจะไม่ลดเนี่ย เพราะว่าตัวเลขที่สำคัญที่สุดมัน มัน มัน delay ไง ไอ้ที่มันเกิด shutdown แล้วมันไม่ได้มีรายงานคือ non farm มันก็เลย ไม่ได้มีตัวที่มาชี้วัดว่านี่แหละ จ้างงานมันยังอ่อนต่อนะ แต่ถ้าเราเอา เอ ดี พี ก็ได้ฮะ อีกตัวหนึ่งที่ก่อนจะ shutdown มันมีรายงาน ก็เห็นว่าติดลบ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องลด ลดดอกเบี้ยต่อ นะครับ เพราะฉะนั้น ไซเคิลการลดดอกเบี้ยของเฟดก็ ก็ยังคงอยู่ แล้วตลาดก็เชื่อมั่นว่าน่าจะเป็นการลดเหมือนกัน นะครับ
ค่ะ ถ้าการลดดอกเบี้ยนั้นเกิดขึ้นทั้งในบ้านเราแล้วก็ในฝั่งอเมริกานะคะ ผลกับเม็ดเงินฟันฟลอของโลกจะเป็นยังไงบ้างคะคุณกรรณ์คะ คือเงินจะไหลออกจากสหรัฐไหม แต่เขาจะไหลเข้าบ้านเราหรือเปล่า เพราะว่าดอกเบี้ยบ้านเราก็เป็นขาลงเหมือนกัน
ผมคิดว่าน่าจะเป็นการไหลเข้าในสินทรัพย์อื่นๆซะมากกว่า รวมถึงตลาดหุ้นอื่นๆนะครับ เราเห็น Bitcoin ทำ all time high สี่ล้านบาท ทองคำก็น่าจะ perform ต่อ ผมว่า สี่พัน เหรียญเนี่ย น่าจะมาเร็วกว่าที่หลายคนคิดนะครับ แล้วก็เรื่องของ เอ่อ ตลาดหุ้น international stock ผมใช้คำนี้แล้วกัน เป็น non ยู เอส ปีนี้ perform มาก
ค่ะ
ทั้งจากเรื่องของการที่ดอลลาร์อ่อน อ่า ได้ประโยชน์จากค่าเงินส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็ได้ประโยชน์จากการที่ ยู เอส เขาอาจจะมีความไม่แน่ไม่นอนเยอะ อาจจะมีเรื่องของ cash up play ไปเล่น tech จีนบ้างอะไรบ้าง ทุกอย่างมันทำให้ international stock ที่เป็น non ยู เอส ก็เงินก็ไหลเข้าชัดเจน emerging market ก็คือหนึ่งในนั้น เพราะฉะนั้นผมคิดว่าทุกทุกคนได้ประโยชน์หมด แต่ไทยเนี่ยอาจจะยังน้อยที่สุดอยู่ เราเราเรามีการพูดคุยกับผู้จัดการกองทุนที่เป็นต่างประเทศนะครับ รวมถึงของของโบรกต่างชาติที่เป็นโบรกเพื่อนๆเราที่เป็น international house เนี่ยเขาก็มีการพูดคุยเหมือนกัน ซึ่งคำตอบมันก็ใกล้เคียงกันก็คือ foreign ยังมอง Thailand เป็น trading market สิ่งที่เขาสนใจตอนนี้ก็คือ politics ซึ่งมันก็ยังเป็น quick big win ยังไม่ได้มี structural reform ก็คือไม่ได้มีการเปลี่ยนอะไรที่มันชัดเจน จะมีกลุ่มหนึ่งนะฮะที่ที่เขาชอบก็คือกลุ่มปตท.ที่มีการทำ asset monetization ก็คือการแปลงสินทรัพย์เป็นเงินอะไรต่างๆ มันก็จะมีประมาณนี้ แต่ as as long as เขายังมองว่าเป็น trading market เนี่ย fund flow ที่ไหลเข้ามาก็จะไหลเข้ากระจุกตัว และอาจจะเข้ามาแล้วก็อาจจะมีการเบรกนะครับ เพราะฉะนั้นทุกสินทรัพย์ได้ประโยชน์หมดฮะ
ค่ะ
ไทยอาจจะได้เหมือนกันแต่อาจจะน้อยกว่าเพื่อนๆ
ค่ะ แล้วแบบนี้คุณกรรณ์มองการวางแผนลงทุนในตลาดหุ้นไทยและตลาดหุ้นโลกยังไงคะ คือเราก็อาจจะมีจังหวะได้แง่บวกจากเรื่องของดอกเบี้ยที่เป็นขาลงนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้เป็นกอบเป็นกำเหมือนกับตลาดโลกหรือว่าสินทรัพย์อื่นของโลกนะคะ การจัดพอร์ตในจังหวะดอกเบี้ยขาลงของทั้งโลกและไทยนะคะ ควรจะวางแผนยังไงคะ
ผมคิดว่าไทยเนี่ยพอร์ตหลักนะครับ ก็ถ้าเอาเป็นเอาเป็นหุ้นเนี่ย ผมคิดว่าหุ้นหุ้นทั้งหมด ผมว่าแบ่งเป็นสามอย่างก่อน หุ้นหรือตราสารหนี้ แล้วก็ตราสารทางเลือก หุ้นหรือตราสารทุนเนี่ย ก็เนื่องจากหลายที่ก็แพงนะครับ ผมคิดว่าประมาณเอ่อ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือไม่เกินครึ่งหนึ่งเป็นอะไรที่เราจะมีไม่เกินนั้น ซึ่งตรงนี้รวมถึงไทยไปแล้วด้วย แน่นอน ถ้าเรามีตราสารทุนไปเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือครึ่งหนึ่งของพอร์ตเนี่ย เราก็ต้องมีกระจาย กระจายก็ง่ายๆฮะ ใครมีสหรัฐถือต่อ ใครมีจีนถือต่อ ใครมีญี่ปุ่น นี่มีเพิ่งมีนายกใหม่ก็ขึ้นต่อ ก็ถือต่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกการการใส่พอร์ตเพิ่มของเราเนี่ยเป็นที่เป็นตราสารทุนเนี่ย เราจะใส่เฉพาะตัวที่ถูก หรือจะใส่ในในเฉพาะกองทุนดัชนีเท่านั้นนะครับ เช่นหุ้นไทยถูก อ่ะ ตอนนี้เริ่มแพงแล้ว อาจจะเริ่มใส่เบาลง แล้วจะซื้ออะไรเพิ่ม ซื้อเป็นกองทุนดัชนีจะไม่ซื้อหุ้นรายตัวแล้วนะครับ และพยายามไม่ให้มันเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตทั้งหมด ส่วนทางเลือก ทองคำคริปโต ผมคิดว่า มันก็แรงทั้งคู่ ก็จะเป็นหลักการเดียวกันนะ ถ้ามีแล้วเราเราถ้าเราได้ตัวเลข ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สองอันนี้รวมกันผมว่า ไม่เพิ่มพอร์ตฮะ ก็ปล่อย run ไม่ขายแต่ไม่เพิ่ม ถ้าอยากจะเพิ่มอาจจะสนใจเป็นเป็น REIT global REIT ตอนนี้ก็มี REIT หลายตัวครับที่ผมคิดว่าราคาไม่ได้ขึ้นเท่า ทองคำและคริปโต นะครับ ราคาไม่ได้ขึ้นเท่าทองคำและคริปโต และยัง ได้ประโยชน์จากดอกเบี้ยขาลงเหมือนกัน และเป็นหนึ่งในสินทรัพย์ทางเลือกที่น่าสนใจ เพราะ REIT มันก็คืออสังหา แต่เราอาจจะเลือกเป็นอสังหาที่เป็น ยู เอส อ่าเราอาจจะเลือกพวกที่มันเป็นเอ่อ Realty Income Well Tower คือคืออสังหา ยู เอส อาจจะมีความ แข็งแกร่งมากกว่าจากเรื่องของค่าเช่า เรื่องของการเข้าไปพักเข้าไป occupancy rate อะไรต่างๆ เพราะตรงนั้นเนี่ย มันอาจจะเรียกว่าเป็นศูนย์กลาง financial ต่างๆ เพราะนั้นอาจจะเพิ่ม REIT เข้าไปเพื่อให้ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีก สามสิบ ที่เหลือผมคิดว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเราก็ไม่เสียของครับ ก็อยู่ในตราสารหนี้ อาจจะอยู่หนี้สัก ครึ่งครึ่ง ตัวสั้น กับตัวยาว ตัวสั้นก็ Money Market ผมคิดว่า แม้ว่าตอนนี้เฟดจะลดดอกเบี้ยลงมาเรื่อยๆ แต่ผมก็คิดว่าคงจะลงได้ประมาณ สี่ หรือ สาม ปลายๆ เพราะนั้นเนี่ยดอกเบี้ยนะดอกเบี้ยดอกเบี้ยที่ตราสารหนี้ระยะสั้นจ่าย มันก็คงจะอยู่แถวแถวระแวกนั้น ส่วนตัวยาวเราเริ่มเห็น ราคาเริ่ม pick up ขึ้นมาจากการ ลดดอกเบี้ยของเฟด แต่ถ้าใครไม่มั่นใจว่าตราสารหนี้ระยะยาวของสหรัฐจะปลอดภัย ก็ทำอย่างนี้ก็ได้ครับ ตราสารหนี้ระยะสั้นเป็นอเมริกา ตราสารหนี้ระยะยาวเป็นไทย เพราะของไทยเนี่ยเราไม่น่าจะ default เพราะนั้นเนี่ยพอร์ตเราก็จะได้ร้อยเปอร์เซ็นต์พอดี เนี่ยฮะ หุ้นห้าสิบทางเลือก ยี่สิบ บอนด์สามสิบ นะครับ